พี่สาวคนสวยของเรา
ค่ะ
พี่แหม่มเครือมาศสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
อ่า
แมว
สวัสดีค่ะคุณแอนนี่
โอ
เป็น้พี่ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันตลอดนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ขอบคุณที่วันนี้เราได้มาเจอกันนะฮะ
ค่ะ
ต้องถามพี่แหม่มฮะเหตุผลใดพี่แหม่มถึงมาร่วม
ค่ะ
indeem กับพวกเราครับ
อืมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นก็คือเพื่อนนะคะสมัยเรียนหนังสือมาชวนว่ามีธุรกิจตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม
พอดีเราทำงานเป็น บริษัทเอกชนนะคะเป็นผู้จัดการนะคะแล้วทีนี้พี่ก็มองถึงว่า หาอะไรที่รองรับงานเกษียณอายุ เพราะว่าตรงนี้พอพี่มาศึกษาที่ทาง indeem มาวันแรกก็สมัครเลยไซส์ L แล้วก็มองดูว่าธุรกิจเนี้ยตอบโจทย์พี่คือหนึ่งไม่ต้องขายของ ไม่ต้องไปส่งของตามไปรษณีย์อ่ะแล้วก็มีเวลาก็คือหนึ่ง การฟังการเรียนรู้แล้วก็ทาง ทางคลิปทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พี่ก็เลยโอเค แล้วก็ มองดูว่างานตรงเนี้ย ไม่อยากให้เป็นภาระกับลูกหลานในยามที่เราเกษียณอายุเพราะของพี่อีกประมาณสองปีก็เกษียณแล้วค่ะตรงนี้ของธุรกิจ indeem ก็ตอบโจทย์ แล้วพี่เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้ ก็เลยมาเรียนรู้ว่าเจ้าของ indeem คือใครพอพี่มาศึกษาแล้วปรากฏว่าเป็นของคุณก้องแล้วก็ทีมผู้บริหารทุกคนพี่ก็เลยเชื่อมั่นว่าธุรกิจเนี้ยไปได้ดีและด้วยสวยด้วย และบวกกับมาเปิดเป็นพันล้าน ก็ยิ่งตอบโจทย์พี่ว่าโอเคมันเหมาะกับพี่ในวัยที่พี่ไปไหนไม่ได้แล้วแต่อย่างน้อยยังต้องนั่งจิ้มมือถืออยู่ที่บ้านก็ยังได้รับเงินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้มันก็เลยทำให้พี่เป็นแรงจูงใจทำให้ทำที่นี่แล้วก็จะอยู่ให้นานพอค่ะ
ครับอืม
อื มโอเคเพราะฉะนั้นเป้าหมายถัดจากนี้ค่ะ คืออะไรคะพี่แหม่ม
ถัด อ่าถัดจากนี้ตอนนี้เป็น silver แล้ว
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะผลักดันให้ ทุกคนในทีมของพี่อะค่ะเป็น silver กันทุกคนเพื่อจะได้รับ
อืม
เงินเกษียณอายุ ของเว็บพันล้าน ดอท คอม อะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
มาทำ indeem สนุกไหม
อืม
สนุกค่ะแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกแบบว่าเออมีความสุขอะค่ะบางทีนั่งทำงานเครียดๆอยู่ที่ออฟฟิศอะนะคะเพราะงานพี่มันจะต้องดูแลทั้งฝ่ายออฟฟิศแล้วก็ฝ่ายโรงงานมันเป็นงานที่หนักมากทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ค่ะ
แต่พอมันนึกถึง indeem หรืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกเออเรา happy อะค่ะบางทียังต้องแอบแอบดูมือถือดูในไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โอเคก็ happy อะค่ะมีความสุขแล้ววันนี้ก็ขอบคุณที่ได้มีโอกาสเข้ามาในมัชรูมแห่งนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
โอ้
อืมต้องขอบคุณพี่แหม่มเช่นกันนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ